เนาะทำยังไง
ในการทำงาน ได้แก่เยี่ยมเยือนกรองหาสาเหตุของปัญหาเพื่อจัดการได้อย่างตรงจุดหยุดยั้งคือการและอยู่ระหว่างการขยายผลไปในพื้นที่ทุกอำเภอ
เปียกพี่น้อง ปลาแดกน่วงครับ
ทหารผ่านศึกตรวจค้นพื้นที่จับ
หมายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดลพบุรีรายสำคัญอื่นๆตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติสำคัญอีกแห่งคือคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระราม
แดกครับพี่น้อง
4 เขตปทุมวัน คือบ้านพักของแพทย์หญิงผู้ชำนาญการโรงพยาบาลคนมาพบแพทย์ทำทีตรวจรักษากับแพทย์เผยในการแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้โดยจะรายงานความคืบหน้าให้
เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี
ต้องออกไปจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปฏิบัติงานที่ทุกอำเภออาทิปฏิบัติการประจำอำเภอพร้อมคัดเลือกหมู่บ้านชุมชนต้นแบบการจัดการชุมชนจำนวนละหนึ่งหมู่บ้านชุมชน
กราบสวัสดีครับพี่น้องพบกับเอาอะไรเหมือนเดิมเช่นเคยมาเปลี่ยนแนวเลยมื้อนี้ เป็นคนไทยเป็นคนไทยกินข้าวเจ้าหมูกรอบ กระเพราหมูกรอบ กับตำข้าวเปียกพี่น้องก็แซ่บเว้ย
บูรณาการการทำงานร่วมกันเน้นย้ำยุทธวิธี 4 วในการทำงาน
สิมึงดูสิมึงดูทำยังไง
ได้แก่เยี่ยมเยือนคือการลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน follow คือการแจ้งเตือน
ตำบักแตง คุณกับบักแตง
แยกแยะคือการคัดกรองหาสาเหตุของปัญหาเพื่อจัดการได้อย่างตรงจุดหยุดยั้งคือการจัดการปัญหาด้วยกำลังคนทรัพยากรที่มีอยู่และการบังคับใช้กฎหมายและยั่งยืนคือการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเน้นที่เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งรอบคอบระมัดระวังและรัดกุมภายใต้ข้อกฎหมายโดยปัจจุบันได้มีการรีเอ็กซเรย์พื้นที่ต้นแบบอำเภอหัวหินนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาขยายผลจับกุมผู้ค้าและอยู่ระหว่างการขยายผลไปในพื้นที่ทุกอำเภอธนวัฒน์
ครับพี่น้อง ตำข้าวเปียกพี่น้อง
วงศ์วิริยะวณิช สวทประจวบคีรีขันธ์รายงาน
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกตรวจค้นพื้นที่จับกุมผู้ต้องหารายสำคัญรวม8คน
โอ้ย ปลาแดกน่วงครับ
ในช่วงเช้าวันนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำกำลังทลายเครือข่ายทุจริตโรงพยาบาลทหารผ่านศึกโดยเข้าตรวจค้น 17 เป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดลพบุรี ปราจีนบุรี และชลบุรี จับกุมพันเอกหญิงสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตัวการสำคัญในคดีพร้อมผู้ต้องหารายสำคัญอื่นๆตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางจากการเข้าตรวจค้นเป้าหมายสำคัญที่แรกคือบ้านพักของพันเอกหญิงวิไลสุรกายในพื้นที่เขตดุสิตเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวมาตรวจค้นเป้าหมายสำคัญอีกแห่งคือคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระราม
แดกครับพี่น้อง PM 2.5จะเลียวไปเห็นภูเขา
4 เขตปทุมวันพบว่าเป็นห้องพักและจุดพักยาในการทุจริตยาดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดยารักษาโรคจำนวน1ถุงไว้เป็นของกลางรวมถึงเข้าตรวจค้นอีกเป้าหมายสำคัญคือบ้านพักของแพทย์หญิงผู้ชำนาญการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกย่านลาดพร้าว 71 ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งในผู้ที่ถูกออกหมายจับและควบคุมตัวทราบที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งนี้จากการสืบสวนพบว่ากระบวนการดังกล่าวมีพันเอกหญิงเป็นหัวหน้าวางแผนจัดเตรียมให้แม่ข่ายจัดหาบุคคลมาพบแพทย์ทำทีตรวจรักษากับแพทย์หญิงปริญญาเพื่อสั่งจ่ายยาและรวบรวมยาที่จ่ายเกินจากโรคที่เป็นอยู่จริงนำไปขายตามคลินิกหรือร้านยาต่างๆนำเงินที่ได้มาแบ่งกันซึ่งรายละเอียดต่างๆในการปฏิบัติการจะเปิดเผยในการแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้โดยจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปปิยวิทย์ เกตสมบูรณ์รายงาน
กกต.จังหวัดกาญจนบุรีชี้แจงกกต.ท้องถิ่นผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการเลือกตั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี
ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า กกต.จังหวัดกาญจนบุรีจัดการประชุมและชี้แจงแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ให้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการเลือกตั้ง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่โรงแรมราชสุพนิชจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้ชี้แจงแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศ และจะรับสมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 4 เมษายน 2568 ทั้งนี้ผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี เตรียมความพร้อมโดยศึกษาขั้นตอนเอกสารหลักฐานการสมัครได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสามารถขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัด หรือบริการสายด่วน 1444 ธิดานี แสงมะริ สวทกาญจนบุรีรายงาน
ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการใช้สื่อสังคมออนไลน์ มุ่งพัฒนาองค์ความรู้ด้านการปฐมพยาบาล และการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม
นางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ภายใต้โครงการสนับสนุนการดำเนินงานจิตอาสา ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซกรุงเทพ พร้อมกล่าวว่า การอบรมในวันนี้ถือเป็นหนึ่งในภารกิจของสำนักงานจิตอาสาภาครัฐ สำนักนายกรัฐมนตรี ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามพระราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านจิตอาสามาอย่างต่อเนื่อง
แซ่บครับ
โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้เรียนรู้การปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นในการลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น และการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่จะเป็นการนำไปพัฒนาการทำกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบที่สอดคล้องกับสังคมปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายจิตอาสาของบุคลากรในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อสังคมต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราโชบายในเรื่องของการตั้งจิตอาสาขึ้นมา ดังนั้นพวกเราจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้มีการขับเคลื่อนช่วยเหลือสังคม แล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติต่อไปในอนาคตก็ขอแสดงความว่าทุกท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำเป็นอย่างนี้นะคะ การเป็นจิตอาสาหมายถึงว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มใจในการที่จะทำสาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านในที่นี้เราถือว่าเราเป็นคนดีคนหนึ่งของสังคมนะคะ ที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกัน นอกจากพัฒนาตนเองแล้วอยากเอาสิ่งที่ได้รับความรู้ไปช่วยเหลือสังคมต่อไปในอนาคต
สำหรับการฝึกอบรมดังกล่าว สำนักงานจิตอาสาภาครัฐ สำนักนายกรัฐมนตรี จัด ขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ มีทักษะในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน สามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย รวมถึงการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพและมีความรับผิดชอบ ชวนันท์มาลี รายงาน
สภากาชาดไทยจัดเวทีประชุมวิชาการงานบริการโลหิตระดับชาติครั้งที่ 31 ประจำปี 2568 เปิดพื้นที่เสริมสร้างความรู้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมก้าวสู่กระบวนทัศน์ใหม่ของความแม่นยำในเวชศาสตร์งานบริการโลหิต
ศาสตราจารย์พิธานายแพทย์พินิจ
เข้ากันเลย
กุลวานิชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมวิชาการงานบริการโลหิตระดับชาติครั้งที่ 31 ประจำปี 2568 ภายใต้ธีม Precision in Transfusion Medicine
ตำ
New Paradigm ก้าวสู่กระบวนการทัศน์ใหม่ของความแม่นยำในเวชศาสตร์งานบริการโลหิตจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง
ข้าวเปียกแซ่บครับ ปลาแดกนัวครับ
28 มีนาคมนี้ว่าศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดการประชุมดังกล่าวขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี
พี่น้องเอ้ย
2536 เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรด้านงานบริการโลหิตได้ประชุมร่วมกันและได้รับความรู้วิทยาการความก้าวหน้าทางวิชาการด้านเวชศาสตร์การบริการโลหิตรวมทั้งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆและยังได้แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานได้อย่างครอบคลุมซึ่งจะช่วยส่งเสริมและยกระดับงานบริจาคโลหิตให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยและงานบริการโลหิตของประเทศรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุดใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยกล่าวว่าภายในงานจัดการบรรยายหัวข้อที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ทำงานด้านเวชศาสตร์การบริการโลหิตสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้ผู้ป่วยและผู้ที่ต้องการใช้โลหิตในการรักษาได้รับโลหิตที่ปลอดภัยนิตยา คุณสิงห์รายงาน
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการแนะนำช่องทางการติดต่อสื่อสารและบริการอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกมากขึ้น นายสมพล ธีวปัญญาโรจน์เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.เปิดเผยว่ากบข.มีช่องทางการติดต่อสื่อสารและให้บริการครบทุกไลฟ์สไตล์ของสมาชิกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกได้มากขึ้นผ่าน3ช่องทางได้แก่ GPS Community สังคมออนไลน์เพื่อสมาชิกประกอบด้วย Facebook Page กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข. Line Official Account ID Line @GPS Community @กบข
ยอมข้าง แซ่บไป ก็เลยพี่น้อง ขอท่า
My GPS Application
ตำข้าวเปียกทีเลย สุดยอดมื้อหน้าซื้อกินอีกพี่น้องโอ้คักๆ
บริการส่วนบุคคลสำหรับใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนและ TikTok กบข
แซ่บแฮง บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง เอ้าคลิปนี้อาวหำแหล่ก็ฝากตอนพี่น้องที่นี่คือเก่าคลิปหน้าจังว่ากันใหม่นะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
@GPS_community ช่องทางสื่อสารผ่านกบขประกอบด้วยเว็บไซต์กบข www.gps.or.